สวัสดีตอนเช้ากับ FC ทุกฐานที่น่ารัก แล้วก็หวัดดีว่าเช้ากับ FC ชาวใต้ทุกคนนะครับพบกับจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม วันนี้ตื่นสายครับ เพราะเมื่อคืนก็จะได้นอนก็เที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับ ตามมามู่อ้วน <laughs> ชี้ใจที่นอนเลยครับ ลุงเดีย กับป้านางตื่นสาย หมู่อ้วนงอนเมื่อวาน วันนี้ก็เลยทำโทษเสียเลย <laughs> พ่อกับแม่ตื่นสายแต่เมื่อวาน ทิ้งน้องไปทั้งวันอีก วันนี้ก็หาอาหารให้ป้านาง หมู่วันนี้หลายจริงครับแก้แค้นแก้แค้น <laughs> นี่จานี่ก็ป่าเศร้าน้อยดีๆนะครับ เดินมาเล่นขอกวัวไม่ปู ถนนไม่นะครับถนนเส้นไม่ด้วยตัดไปขอกวัวปู ดูครับ นี่เจ้านี่ปูก็เสร็จสับเรียบร้อยเลย กับการออก วัวออกจากขอกจากไร่นะครับ ปูไปกินยงกินยาเนาะ แกก็เริ่มอ่านแกแต่เช้าครับผม นี่ เด็กๆเราก็ ไปเล่นเมื่อวานก็ดีๆก็สนุกเต็มที่เลยครับตอนเย็น โดดลงว่ายน้ำ เริ่มว่ายน้ำเป็นแล้วครับน้อง ทีนี้แล้วครับเสร็จดีๆ โอ้ขังดีๆดีกว่าแล้วกาแฟแล้วครับพ่อใหญ่ กาแฟ ดีๆ เสียป่ะหายป่ะ อ๋อ เมวินเทจครับ ไปแล้วหนึ่งคัน ตามหาควายกับควายลุดไปเมื่อคืน ไม่มีอย่า หมดแล้วหมดแล้ว ลุงเดียซื้อข้าวหลามนะครับเมื่อวานก็ลืมกินนะครับผม พอดีไปตุลาพอเอก ก็เอามาดีๆกินหมดไปแล้วครับ จินหนึ่ง ถึงนี้ตอนเช้าลุงเดียซื้อไม่จินหนึ่งครับกินกับกาแฟนะ ก็มาก้อลุงเดียไปคลึงแบงไปอีกครึ่งนึงอีกครับ กินเก่งเหลือเกินครับดีๆน้องก็ตัวใหญ่นะก็กินโอ้โห กินทุกอย่าง แต่ลุงเดียก็ให้กินนะ ยกเว้น ดูแกล้งก็อย่างที่ว่าครับแต่ดูแกล้งก็ต้องหายกันแล้วครับแต่ไปขาบมาจากไหน นี่ครับ ปูตี ตีดินแกล้งๆนี่เป็นก้อนนั่นนะครับ นี่ครับมันบางก้อนมันก้อนใหญ่นะครับ รถไถก็ไม่อัดได้นะครับหรือว่าอัดยากไม่เหมือนแมคโครนะครับ รถไถมันก็แก่กรีดนะครับแก่ตับไปแน่นๆ กรีดเกลีย ไปดีๆไปช่วยปูนไป ส่วนเสียไม่ต้องห่วงครับ ลอยไปลอยมากันนู่นนะไปหนังจะเงื้อจะแงอยู่บ้าน หลังคาบ้าน หนองก้าวกันนู่นเลยครับ นี่ครับ FC ดู เสียก็ยังเป็นเสียอยู่เหมือนเดิมครับ ยังทำใจไม่ค่อยได้ เป็นไงบ้างกับเมื่อคืน น้องอุ๋งอิ๋งและก็สาวน้อยเป็นบันแปงนะครับผมบางปิงสมุทรสาคร สนุกกันมากกับหมวนกันมา แต่ที่แน่ๆ พอ พัฒนพงศ์นะครับกาญจนบุรี สนุกมวนคักๆครับผม ไปคอยอยู่ที่บางปิง <laughs> ใต้รูปกูกับประวันนะครับ ส่งมา แอกตาก็ยิ้มก็มีความสุขกันจังครับเนี่ยครับคือความสุข นะครับ ความรักต่อน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ไปให้กำลังใจน้อง ก็ถือว่าไม่ไกลกับแกวิ่งจากเมืองกาญนะครับ ไปสมุทรสาครนะครับบางปิงก็ไม่ไกลเท่าไรครับ แต่คนรู้เส้นทางก็วิ่งแป๊บเดียวครับ เนี่ยครับยังกินไม่หมดตี ข้าวล่ามนะครับหรือภาษาไทยว่าเหนียวล่ามเหนียวล่าม กองเองจินหนึ่งครับเบอร์เรอเตอร์กินหมดเลยอะ ลุงเดียยืนกินอยู่มาแต่กรอเคลียกรอเคลีย แบ่งไว้ให้ครึ่งหนึ่งอีกอะ คืนนี้รู้สึกว่าน้องและอุ๋งอิ๋งและก็เจ้าน้อยเป็ดบ้านแป้งนะครับ จะไปเล่นที่สมุทรปราการนะ บางปูหรือที่ไหนนะครับเดี๋ยวจำไม่ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ก็ไปให้กำลังใจกันได้ครับ แล้วก็ยิงยาวขึ้นอีสานเหนืออีกแล้วครับผมหนองบัวลำพู ไม่ใช่ไกลๆเหมือนกันนะครับ จากกรุงเทพไปนี่ เกือบ600 โลครับผม400-600 โล ปล่อยกับรถกันไม่ต้องห่วงครับผมแต่ปล่อย เราไม่กินบุหรี่ไม่สูบนะครับผม ร่างกายแข็งแรงครับขับรถเก่งครับ ยอมรับครับ เนี่ยพอกินหมดก็มา สอดแซ่สอดแซ่ลุงเดียอันตามีก็ลาวแล้วครับ เอาครับผมนะครับคลิปนี้แค่นี้นะครับ ก็อัปเดตเช้าๆนะครับผมว่าเต็มหลังบ้านเหลือเรากันอยู่3คน กับ1หนุ่มหล่อบ่าวอีสานครับผม ทีมหลังบ้านนะ ก็ดูแลทำหน้าที่ หลังบ้านให้น้องนะครับผมส่วนหน้าบ้านก็ น้องก็ทำหน้าที่มอบความสุข RFC ให้แฟนเพลงทุกคนนะครับผม ที่รักและเป็นกำลังใจน้องนะครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแต่อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผมกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วฝากติดตามเพจให้ด้วยนะครับผม ช่องเล็กๆก็ชื่อเดียวกันครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะเดี๋ยวดูดีๆก่อนครับผม เมียเสียโดตัวแดงกลับมาตามเลย ดีๆเห็นตั้งดีๆวิ่ง <laughs> วิ่งไปให้เลย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม